กล้ามเนื้อ นอกจากคลายเครียดของกล้ามเนื้อแล้ว มันทำให้กล้ามเนื้อทุกกล้ามมันค่อยๆผ่อนคลาย กลางคืนจะหลับสบาย นะครับนะ ทีนี้การทำอย่างนี้ได้ประโยชน์ยังไงหนึ่ง เพิ่มเลือดเลี้ยงสมอง ทำให้ความจำเสื่อมน้อยลง ในฝรั่งมันเอาไปวิจัยเลยว่าขนาดทำอย่างที่หมอทำให้ดูคือกำมือแบมือเนี่ย มันจะลดอัลไซเมอร์ลดความจำเสื่อมได้ 40% ปวดต้นคอปวดหลังปวดไหล่ปวดเอวที่เราใช้ไลน์ใช้โทรศัพท์เยอะ จะค่อยๆหายไป ปวดหัวเข่าจะดีขึ้น กล้ามเนื้อทุกกล้ามทำงานปอดหัวใจทำงานเต็มที่ขึ้นหลับสบาย ลองทำดู เปิดทีวีกินข้าวเย็นเสร็จแล้วนะ เปิดทีวีดูเป็นเพื่อน ยกแขนขึ้นกำมือ ปล่อยแขนลงมาแบมือย่อเข่า ขึ้นกำมือ ลงแบมือย่อเข่า ขึ้นกำมือ ลงแบมือย่อเข่าเห็นไหมขึ้นกำลงแบย่อเข่าทำแบบสบายๆแบบไม่มีแรงของคนแก่ทั้งหลาย หมอแนะนำสำหรับคนสูงอายุให้ทำอย่างนี้ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่ดีขึ้นกำลงแบย่อเข่า ทุกกล้ามเนื้อจะทำงานหมดเลย
อ๋อค่ะ
กลางคืนหลับสบาย นะฮะทำนานเท่าไหร่ 40 นาทีดีที่สุด ถ้ามีแรงจะมากกว่านั้นก็ไม่ว่าอะไร นะครับมาลองดูนะครับ แค่นี้เองนะ
ค่ะ ค่ะ